น้องคิดว่า ถ้าสว ซึ่งเป็นยังไงเนี่ยเวลาทำอะไร มักจะถูกมองไปเอง จินตนาการไปเองไหม ว่าเกี่ยวโยงกับพรรคสีน้ำเงิน ฮะ ท่านผู้ชมคิดยังไง ล่าสุด สนับสนุนแพทยสภา ปกป้องความศักดิ์สิทธิ์จริยธรรมแพทย์และความยุติธรรมของสังคม หลังจากมีมติ หักวีโต้คุณสมศักดิ์ลงโทษ3แพทย์ การบริการสาธารณสุข ของวุฒิสภาน้อง
ออกแถลงการณ์ค่ะ
หมอประพลตั้งศรีเกียรติกุลใช่ไหม
ออกแถลงการสนับสนุนมติแพทยสภาเพื่อปกป้องความศักดิ์สิทธิ์ของจริยธรรมแพทย์และความยุติธรรมของสังคม ในแถลงการณ์ระบุนะคะว่าตามที่คณะกรรมการแพทยสภาได้มีมติยืนยันบทลงโทษทางจริยธรรมต่อแพทย์3รายที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาผู้ต้องขังณโรงพยาบาลตำรวจ มติดังกล่าวได้รับเสียงสนับสนุนอย่างท่วมท้นจากคณะกรรมการแพทยสภาก็คือได้มากกว่า60เสียงจากคนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งหมด68ส่งผลให้ข้อเสนอของรัฐมนตรีสาธารณสุขในฐานะสภานายกพิเศษสิ้นผลลงโดยสิ้นเชิง ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาขอยืนยันและชื่นชมการดำเนินงานของแพทยสภาในฐานะองค์กรวิชาชีพทางการแพทย์สูงสุดทั่วประเทศที่ได้ยึดหลักในจริยธรรมมาตรฐานทางวิชาชีพและความเที่ยงธรรมในการตรวจสอบและตัดสินพฤติกรรมของสมาชิกในวิชาชีพด้วยความเข้มแข็งไม่หวั่นไหวต่อแรงกดดันทางการเมืองการยืนยันมติในครั้งนี้ถือเป็นการปกป้องศักดิ์ศรีของวิชาชีพแพทย์และยืนหยัดเคียงข้างความยุติธรรมในสังคมไทย ในฐานะวุฒิสภาซึ่งมีบทบาทสำคัญในการกำกับติดตามและตรวจสอบมาตรฐานด้านสาธารณสุขของประเทศโดยเฉพาะประเด็นจริยธรรมวิชาชีพขอยืนยันว่าการกระทำของแพทยสภาในครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการรักษามาตรฐานวิชาชีพแต่ยังเป็นการสื่อสารชัดเจนต่อสังคมไทยว่าไม่มีใครอยู่เหนือจริยธรรมและไม่มีใครควรใช้อำนาจเพื่อแทรกแซงความยุติธรรม คณะกรรมาธิการสาธารณสุขวุฒิสภาขอยืนหยัดเคียงข้างทุกองค์กรวิชาชีพที่ทำหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรมและจะร่วมปกป้องหลักจริยธรรมเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนและศักดิ์ศรีของประเทศ
นี่ ถ้ามองเป็นมุมของ จินตนาการก็ได้ เพราะปกติมักจะมีทิศทางไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย ให้คิดยังไง สมมติอาจจะมีคนชื่อทักษิณจินตนาการเนี่ยน้อง ถูกไหม
ค่ะ
<laughs> มันจะโยงมาถึงเรื่องการเมืองภาพใหญ่นั่นแหละ ตกลง กระทรวงมหาดไทยจะเอาคืนไหม จะบี้กันไป นานขนาดไหนเนี่ยน้อง เรานึกกันดูระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย